บังเอิญหลงทางผ่านมาทางนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงข้าวโพดที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ กำลังรอให้ฝักแห้ง รอให้ฝักโตเต็มที่แล้วก็แห้งเป็นสีน้ำตาล ตอนนี้เพิ่งจะออกดอกค่ะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ดีใจที่ได้เจอในช่วงเวลานี้ค่ะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะเก็บเกี่ยวผลผลิตกันไปแล้ว พามาดูฝักข้าวโพดใกล้ๆ มีจุกตรงปลาย อันนี้เป็นฝักข้าวโพดนะคะ รอให้ใหญ่กว่านี้ รอให้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลก็เก็บได้แล้วค่ะ แอบลักมาเข้าสวนเขาเห็นไหมคะ แปลงผักชีอยู่ตรงหน้าค่ะ นี่นะคะ แปลงนี้ค่ะเป็นแปลงผักชี ตรงนี้เป็นคะน้าค่ะ นี่เป็นแปลงข้าวโพดอ่อนค่ะ ดีนะคะที่ปลูกข้าวโพดให้มีระยะข้าวโพดต่างๆกันไป เพราะว่าเราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เป็นช่วงๆไปค่ะ รายได้ก็จะมาเรื่อยๆต่อเนื่อง ตรงนี้เป็นลำห้วยที่เป็นที่ลุ่มโล่งอะนะคะ เป็นที่ราบระหว่างหุบเขา ชอบเสียงน้ำไหลจริงๆเลยค่ะ มีทางลงให้เราด้วย ตอนนี้น้ำยังดีอยู่นะคะ ปีประมาณเดือนมีนา น้ำก็น่าจะลดลงเยอะอะค่ะ เพราะว่าไหลลงข้างล่างไหลไปเรื่อยๆ ถ้าน้ำบนดีน้ำล่างก็ดีค่ะ น้ำบนภูเขาอะค่ะ น้ำบนภูเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะไหลมาจากทางภูเขาด้านที่เป็นฝั่งพม่านะคะ น้ำใสมาก ใสแจ๋ว ถ้ามีโอกาสนะคะ จะพาไปน้ำตกปะละทะค่ะ รอหน่อยแล้วกัน ช่วงนี้ปีใหม่ยุ่งอยู่ค่ะ คงต้องเป็นหลังปีใหม่ น้ำอาจจะน้อย แต่น้ำก็จะใสมาก ใสเย็นนะคะ พอถึงช่วงนั้นอากาศร้อนขึ้นก็ควรจะไปน้ำตกค่ะ ตอนนี้หนาว ถ้าไม่มีภูเขานะคะ จะคิดว่าเป็นน้ำทะเล เห็นคลื่นไหมคะ ถ่ายใกล้ๆให้ดูเป็นทะเล ทำยังไงให้น้ำห้วยเป็นทะเล ก็ต้องถ่ายใกล้แบบนี้ละค่ะ มีเด็กน้อยมาชมน้ำห้วยค่ะ เด็กน้อยกับสาวน้อยพากันมาชมน้ำห้วย นี่เป็นบรรยากาศริมห้วยค่ะ ถ้านอนริมห้วยแบบนี้ตอนกลางคืนยังไงก็ได้ยินเสียงน้ำไหล พร้อมเสียงจิ้งหรีดริงหรีดเรไรฟังไปพร้อมกัน คนไม่ชินก็คงนอนไม่หลับอะค่ะ คนชินก็คงจะหลับเพลิน เหมือนมีเสียงมากล่อมนอน ไม่ต้องเปิด YouTube เพลงหลับลึก สามนาที เจ็ดนาที ตรงนี้เป็นเขตชลประทานอะนะคะ เอ่อ ใช้แมคโครขุดทรายจากในห้วยอะค่ะ ขึ้นมาเป็นริมขอบห้วย เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ราบลุ่ม ถ้าไม่ทำแบบนี้น้ำอาจจะท่วมได้ ตอนที่น้ำเยอะๆ ฝนตกมากๆ ก็จะเหมือนเป็นคันกั้นน้ำให้น้ำไหลไปตามร่องน้ำโดยธรรมชาติของตัวเองอะนะคะ หินนี่ก็เป็นหินจากในห้วยอะค่ะ ไม่ต้องหาที่ไหนไกล ก็จะทำให้ห้วยลึกขึ้น เก็บน้ำได้มากขึ้น เกษตรกรก็จะมีน้ำใช้ในการเพาะปลูกค่ะ มาดูแสงสวยๆตอนเย็นกันนะคะ เมื่อตอนกลางวันพาดู แสงเที่ยงวันไปแล้ว อุณหภูมิ สามสิบ องศา ตอนนี้มาดูแสงสวยตอนเย็นกันบ้างค่ะ พระอาทิตย์กำลังลับเหลี่ยมเขา มาช้าไปนิดเดียวเองค่ะ ไม่ได้เห็นดวงกลมๆก่อนที่จะลงเหลี่ยมเขาไป แต่ได้แสงนี้ก็ยังดีกว่าค่ะ ถือว่าคุ้มค่ะ ดูนะคะ แสงยามเย็นค่ะ สัญญาว่าวันต่อไปคราวหน้าจะมาให้ทันนะคะ ตอนที่เห็นพระอาทิตย์กลมๆแดงๆตกเหลี่ยมเขาค่ะ แล้วก็จะพาดูเรื่อยๆนะคะ ฤดูหนาวเป็นยังไง ฤดูร้อนเป็นยังไง ฤดูฝนเป็นยังไงค่ะ จบคลิปวันนี้ไปด้วยการดูพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขานะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ สัญญาว่าจะหาวิวสวยๆมาให้ดูกันอีกค่ะ แสงใกล้หมดแล้วค่ะ มารอบที่แล้วที่ตรงนี้พาดูไร่พริกนะคะ ตอนนี้ค่ะ กลายเป็นมะเขือเทศ ดูสิคะ เกษตรกรที่นี่ขยันจริงๆค่ะ ปลูกไปเรื่อยสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปค่ะ ดูนะคะ เขาต้องทำค้างปากไม้เป็นแนว ปลูกเป็นแนว เป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถปลูกพืชพันธุ์ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี เก็บข้าวโพดเสร็จ ทำมะเขือเทศ ทำพริกสลับกันไปค่ะ เดี๋ยวพาดูเขาปลูกพริกสลับกับข้าวโพดค่ะ มองเห็นกันไหมคะ พยายามจะจับให้มันมั่นนะคะ ไม่ให้มันสั่นไหวมาก จะได้มองเห็นค่ะ สามเดือนผ่านไปค่ะ ฟักเขียวค่ะ ลูกยาวมาก ที่นี่อุดมสมบูรณ์จริงนะคะ ปลูกอะไรก็ได้ ปลูกอะไรก็ขึ้น ผลผลิตงดงาม ขอเพียงแต่มีที่ดินทำกินนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย แสงจะหมดแล้ว ที่พาดู ไร่พริกวันนั้นที่เขาใช้พลาสติกสีดำคลุมไว้เป็นร่องๆ วันนี้สภาพไร่เป็นแบบนี้ค่ะ มีข้าวโพดสลับกันเป็นแนว แล้วก็พริกก็คงพริกกะเหรี่ยงนั่นแหละค่ะ พระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาไปแล้วนะคะ ทิวทัศน์ยามค่ำค่ะ ไร่ข้าวโพดถูกเก็บหมดแล้ว ภูเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แสงสุดท้ายค่ะ